One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ พบกับ Weekly Invest ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากทางบลจ. Asset Plus ค่ะ มาที่กองทุนแนะนำประจำสัปดาห์ของเรานะคะ เราก็มีกองทุนมาฝากทั้งหมด สาม กองเช่นเคยนะคะ มาที่กองแรกก่อนนะคะ กอง เอ เอส พี Digiblock นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset นะคะ แล้วก็เทคโนโลยี Blockchain นะคะ ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนการลงทุนของกองทุน เอ เอส พี Digiblock นะคะ ค่อนข้างที่จะกระจายตัวนะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะลงทุนผ่านตัว VanEck Digital Asset อี ที เอฟ นะคะ หรือว่า อี ที เอฟ ที่มีชื่อว่า ดี เอ พี พี นะคะ สัดส่วนประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัว อี ที เอฟ นี้เนี่ยก็จะเข้าไปถือครองหุ้นนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก MicroStrategy นะคะ Circle Internet นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็มีการกระจายการลงทุนนะคะ ไปในตัว อี ที เอฟ ที่มีชื่อ ดับเบิลยู จี เอ็ม ไอ นะคะ ตัว ดับเบิลยู จี เอ็ม ไอ นี้เนี่ยก็จะเน้นลงทุนในหุ้นที่มีขนาดเล็กลงมานะคะ แล้วก็จะเน้นลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขุดเหมืองนะคะ อีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นการคัดเลือกหุ้นเพื่อลงทุนรายตัวนะคะ จากทางผู้จัดการกองทุนของเรานะคะ ทีนี้เนี่ยมาในแง่ของปัจจัยสนับสนุนของตัว เอ เอส พี Digiblock กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มองว่าปัจจัยสนับสนุนเนี่ยก็มีทั้งหมด สาม ข้อหลักๆเลยนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือการที่ Bitcoin เนี่ยสามารถยืนเหนือ หนึ่งแสน เหรียญได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ได้ปรับลงเลยนะคะ ระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่ Bitcoin เนี่ยมีเม็ดเงินลงทุนจาก เอ่อ institutional investor เนี่ยไหลเข้าต่อเนื่องนะคะ ผ่านตัว Bitcoin ของ อี ที เอฟ นะคะ ไหลเข้าเยอะมากนะคะ ในเดือนกันยากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนนะคะ ว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็หนุนให้บริษัทต่างๆที่ประกอบธุรกิจอยู่ใน Ecosystem Digital Asset เนี่ย perform ได้ค่อนข้างที่จะดีในช่วงที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายนะคะ คือในเรื่องของ deregulation นะคะ สหรัฐเนี่ยเขาตั้งเป้าที่จะเป็นศูนย์กลาง คริปโตเคอเรนซี ของโลกนะคะ แล้วก็ได้มีการผ่านในส่วนของร่างกฎหมายหลายๆกฎหมายไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เป็นการ approve นะคะ ว่าทางสหรัฐเนี่ยยอมรับนะคะ ในส่วนของตัว Digital Asset นะคะ ว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการกำหนดกรอบนะคะ ในการดำเนินธุรกิจของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะหนุนให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยเติบโตได้อย่างมั่นคงนะคะ เพราะว่าได้รับแรง support จากทางภาครัฐนะคะมาที่กองทุนที่สองกันบ้างนะคะ กองทุน เอ เอส พี India ของเรานะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นกองทุน Fund of Funds นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราลงทุนในกองทุนที่มีชื่อว่า Rams India นะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะโนมูระอินเดียอีกประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งสองกองเนี่ยบริหารจัดการโดย Fund Manager สัญชาติอินเดียนะคะ คือ sit in อยู่ที่อินเดียเลยนะคะ เรามองว่าอินเดียเนี่ยหลังจากย่อตัวลงมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโอกาสนะคะที่น่าสนใจนะคะสำหรับการทยอยเข้าสะสมนะคะ เพราะว่าเรามองว่าอินเดียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายนะคะที่น่าจะได้ trade deal จากคุณทรัมป์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นมิตรกันมาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วเราก็เห็นเทรนด์นะคะว่าประเทศไหนได้ trade deal ในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยก็มักจะดีดตัวขึ้นได้ดีนะคะ เรามองว่าอินเดียเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะเป็นหนึ่งในประเทศนั้นนะคะที่จะบรรลุ trade deal ก่อนเส้นตายของทรัมป์นะคะในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยอินเดียเนี่ยเรามองว่า long term fundamental ของเขาเนี่ยยังค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติบโตของรายได้ประชาชนชนชนชั้นกลางนะคะ แล้วก็ในแง่ของนโยบายกระตุ้นตลาดหุ้นของเขาเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ผลักดันนักลงทุนภายในประเทศอยู่นะคะ สุดท้ายนะคะมาที่กองทุน เอ เอส พี เจ เอช ซี กันบ้างนะคะ กองทุน เอ เอส พี เจ เอช ซี นะคะ ก็เน้นลงทุนนะคะในหุ้นญี่ปุ่นนะคะ กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเป็นแบบ High Conviction นะคะ ก็จะผสมผสานการลงทุนทั้งในกลุ่มที่มีความเกี่ยวโยงกับพวก Semiconductor นะคะ Export Related นะคะ ซึ่งเรามองว่าตัวกองทุน เอ เอส พี เจ เอช ซี เนี่ยน่าจะ perform ได้ดีในระยะถัดไปนะคะ หลังจากตัวญี่ปุ่นกับสหรัฐเนี่ยเขาบรรลุ trade deal กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ลดภาษีนะคะจากระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สู่ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่ก็ครอบคลุมในส่วนของภาษีนำเข้ารถยนต์ด้วยนะคะ ซึ่งรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยผ่อนคลายแรงกดดันของเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้ในระยะถัดไปนะคะ ตัวกองทุน เอ เอส พี เจ เอช ซี เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกองนะคะที่ perform ได้ดีต่อในระยะถัดไปนะคะสำหรับ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ขอฝากในส่วนของกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์ทั้งหมด สาม กองไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง